พี่ไก่พี่ ไม่รู้พี่ พี่ขับมายังไงครับขับมายังไงเนี่ย
ขับมาจากทางนู้นอ่ะวิ่งมาประมาณแปดสิบเก้าสิบอ่ะ
ขี้ไก่นี่จะไปบ่อใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่เอาไปบ่อ
แล้วยางมันระเบิดหรือยังไง
ครับ
ยางระเบิดแล้วมันหมุนเนาะ
ยางระเบิด
ขี้ไก่นี่ไปส่งที่ไหนครับพี่
ที่ เอ่อ ก่อนถึงบ้านสร้างแถวบ้าน
อ๋อโอเคครับครับ ครับวแปดเหตุวสี่สิบนะครับ รถยนต์กระบะนะครับทุกขี้ไก่นะครับวสี่สิบด้วยตนเองนะครับ สาเหตุเกิดจากการยางแตกนะครับแล้วรถหมุนนะครับเบี่ยงนะครับ ไก่นะครับกีดขวางการจราจรนะครับ ตอนนี้ท่านนายกธานินทร์พุทธรัตน์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแปลงยาวพร้อม เจ้าที่ตำรวจนะครับ และหน่วยงานต่างๆนะครับส่วนที่กำลังกันมาช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้นายกธานินทร์พุทธรัตน์ได้สั่งการรถน้ำนะครับเพื่อทำการฉีดล้างนะครับเรารถไถนะครับ เคสนี้ ครับตอนนี้นะครับนายกธานินทร์พุทธรัตน์นะครับ
เอาไปยืนคุยตรงกลาง
ตรงนี้รถวิ่งไป ครับผมป๊อปป๊อป รถรถไถใครเมีย ไม่รู้อ่ะ
ใครเขาว่า
เออ
จ่ายไปแล้ว
เราก็ได้ยินว่าไม่มีคนเก็บเราไม่มี
สองพันเขาจะเอาค่าดันพันห้า
ใช่ เออเขาว่าเดี๋ยวเขามาตามรถไถให้เขาค่าดันเขาจะเอาพันห้า
เขาจะเอาพันห้าแต่ทีเนี้ย
ใช่
เขาหายไปเลย
ใช่หายไปเลยก็คือเขาไปทางเนี้ย แล้วก็หายไปเลย
อ๋อ ครับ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 
แต่ผมก็นึกว่าเขาจะจริงใจมาช่วยอ่ะ
โอ้ อ่าโอ้แบบนี้ก็มีเนาะครับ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 
เออเมื่อกี้ใครเอา
ไอ้รถที่รถที่อุบัติเหตุอ่ะ
อืม
แล้วแล้วใครใครเอาใครบอกรถไถมาดันอ่ะ
อืม
ใครคนตามไหม จ่ายตังค์เขา
บุคคลแอบอ้างนะครับว่ามีการเรียกเก็บเงินนะครับ ทางเจ้าของรถได้จ่ายเงินไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ตอนเนี้ย รถไถก็ยังไม่มานะครับ
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันน่ากระทืบนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยรอดมาได้กระบุญหัวแล้วผมโอ้โห ระเบิดรถ
ยางแตกระเบิดเลย
ครับระเบิดติ้วเลยอ่ะ
เราต้องดู สามตันกว่า ครับ
อ๋อครับเดี๋ยวเอารถเอารถไถมาได้ก่อนเนาะ รถไถมาปาดไปก่อนยังตักขึ้นได้เนาะ
เอ่อ อันนี้น่าน่าจะไถกองแล้ว
เออไถกองแล้ว
ครับวแปดเหตุวสี่สิบนะครับ รถยนต์กระบะนะครับทุกขี้ไก่นะครับเพียงนะครับ ทำให้ขี้ไก่นะครับกีดขวางการจราจรนะครับ นะครับส่วนที่กำลังกันมาช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้นายกธนินทร์พุทธรัตน์ได้สั่งการรดน้ำนะครับ เพื่อทำการฉีดล้างนะครับ เรารถที่ไก่พี่ ไม่รู้พี่